สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมอหมิวรีวิวเบาหวานนะคะ วันนี้นะคะมีเรื่องตื่นเต้นนะคะ ทุกคนที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะแบบได้ดูแลคนแล้วแล้วเขาดีขึ้นนะคะทุกคนอันนี้คือรู้สึกดีใจจริงๆ แล้วก็ดีใจกับคุณมุกด้วย เดี๋ยววันนี้นะคะ ไปดูกันนะคะว่าคุณมุกทานไปแล้วน้ำตาล นี่เลยค่ะทุกคนลองอ่านดูนะคะ เดี๋ยวอ่านไปพร้อมกันนะคะ ขอบคุณกลูแคร์ของคุณหมิวที่ดูแลอยู่นะคะ ตอนนี้น้ำตาลเหลือ หนึ่งร้อยสาม จาก หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าค่ะ ตัดสินใจสั่งเพิ่มอีกชุด เพราะเดือนหน้าจะไปพบหมอแล้วค่ะ อ่าอันนี้นะคะ ขออนุญาตปรบมือให้คุณมุกก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ appreciate ในการมีอยู่ของผู้เชี่ยวชาญและดีใจในการมีอยู่ของเราและเราได้ดูแลคุณแล้วได้ช่วยให้คุณน้ำตาลลดลงก่อนจะไปตรวจค่ะ อันนี้นะคะคือเรารู้สึกดีใจมากๆ คือเคสนี้นะคะหมิวรู้สึกว่า ตัวเราอะค่ะ คือเราอะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาดีขึ้น เขาสามารถไปหาคุณหมอ และรู้สึกว่าเขาอะไม่จำเป็นจะต้องทานยาไปตลอด แค่นี้หมิวดีใจแล้วค่ะ รู้สึกว่าแค่ทุกคนรู้สึกว่าเขาดีใจที่มีเราและทำตามที่เราแนะนำและเขาอาการดีขึ้นแค่นี้ success แล้วค่ะทุกคน ยังไงนะคะ ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้นะคะกลูแคร์ค่ะ ช่วยลดทั้งเบาหวานความดันไขมัน ทักเข้ามาได้ค่ะ แล้วเราจะมีคอร์สที่ช่วยคุณได้ด้วยนะคะ ก่อนไปตรวจก่อนไปหาคุณหมอค่ะ วันนี้อย่าลืมใช้ชีวิตให้สนุกนะคะ Have a nice day ค่ะทุกคน